สึกของพวกเรานะครับ ที่มา
แจ้งข้อมูลนะคะพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่า เขาติดป้ายคืนที่ซุ้มคอปทสะพานชมัยมรุเชษฐ์ให้แล้ว
อ่าโอเคนะครับ ครับผมขอบคุณนะครับตอนนี้ พี่น้องเออประกาศไปแล้ว ใช่ใช่เมื่อกี้อาสร้างบอกไปแล้วนะครับตอนนี้คือป้ายของเราที่สะพานชมัยพรมรุเชษฐ์นะครับ ตอนนี้ <laughs> ทำไมมรุเชษฐ์นะครับเออผมชอบตรงก็พรนั่นเลย เออ แล้วตอนนี้เขาก็คืนป้ายให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าครับอาป้อมเชิญทางนี้ครับอาป้อม อ่าอ่ะเดี๋ยวก็เรียนถามอาป้อมนะครับนี้ก็เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมเหมือนกันนะครับก็เป็นผู้หนึ่งที่มีเป็นคนไทยหัวใจรักชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเอาเลยครับอาป้อมจะแสดงความรู้สึกอะไรเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับเจริญธรรมพวกพี่น้องตำรวจด้วยว่าต่างคนต่างมาทำหน้าที่เนาะให้ก็ได้ได้ปกป้อง แล้วก็ปกป้องคนทำผิด หมายถึงว่าใครทำผิดก็จะปกป้องไม่ให้ทำผิดนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันผิดกับหัวกันหรือเปล่าว่าไปปกป้องคนผิดนะเขาผิดแล้วว่าเราไม่รู้แต่ตอนนี้ก็คือกำลังผมกำลังตะกี้ผมเห็นพี่น้องกำลัง ก็รู้สึก รู้สึก มันไม่เสียชาติเกิดกับชีวิตตัวเราเนาะ ของท่านนี้ก็กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ ท่านนี้ก็ เอกเกียรตินิยมสถาปัตย์ แล้วก็กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ นี่นั่งคนนี้ด็อกเตอร์ใครจะรู้ว่าด็อกเตอร์ไหนใครเรียนใครเรียนต่อด็อกปริญญาเอกอยู่เนี่ยพิธีกรเนี่ยก็กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่กำลังจะจบอ๋อผมด้วยผมก็คนหนึ่งกำลังเรียนด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อยู่สองปีนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็ด็อกเตอร์ แล้วใครปริญญาโทที่ยังเรียนอยู่นะครับมีใครไหมนั่นนั่นนั่นนะด็อกเตอร์นั่นน่ะ นะด็อกเตอร์นะ จบแล้วเรามีด็อกเตอร์ไม่รู้กี่คนแต่มานั่งแบบเนี้ย บางคนเนี่ยเขาบอกว่าพวกเราเนี่ย เหมือนคนสิ้นไร้ไม้ตอก เหมือนคนมอซอไหนใครเรียนใครเรียนปริญญาโทอยู่ตอนนี้มีใครบ้างครับยกมือหน่อยจบแล้วนะจบปริญญาโทยัง อ๋อนี่จบแล้วก็มีปริญญาเอกอยู่กี่คนครับเนี่ยที่นี่อ๋อนี่กำลังกำลังเรียนปริญญาเอกอยู่กันไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะผมก็เลยนั่งคิดว่าเฮ้ยเมื่อกี้คนที่มาถามผมเนี่ยเขาคงจะดูเราที่การแต่งตัวนะนะ หรือว่าการไม่แต่งหน้าหรือว่าการไม่แต่งตัวแล้วก็เลยเราว่าเราไม่มีการศึกษานะ แต่จริงๆแล้วก็ยอมรับได้นะเพราะว่ามันเข้าใจยากนะครับว่า คนดีที่มาเสียสละและแสดงวิถีชีวิตจริงเนี่ย คนดีจะมาแสดงวิถีชีวิตของคนดีที่มาเสียสละเนี่ยคนจะเข้าใจยากบางคนเขาดูเราเป็นคนอันตรายนะ เป็นบุคคลอันตรายเป็นบุคคลที่โดนจูงจมูกมา แล้วก็โดนว่าจ้างมามี ผมก็เลยนั่งคิดอยู่ก็เห็นพี่น้องกำลังทำบำเพ็ญเต็มที่เลยเนาะ เรามานั่งกินข้าวกันอย่างเงี้ยผมก็ดูว่าตรงนี้ก็มีครู มีอาจารย์ ไม่ได้มีอันนั้นนี่จบเออปริญญา ปริญญาตรีนิติศาสตร์ผมก็ยังงงว่าพวกเรามานั่งกินข้าววันนี้เพื่ออะไร ก็รู้สึกรู้สึกอบอุ่นนะครับว่า ใช่พวกเราถึงบอกว่าความดีที่เราทำเนี่ยมันเป็นความดีที่คนต้องมาเสียสละจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่ง่ายที่พวกเราจะได้มาเสียสละกันแล้วอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ บางคนเขาว่าเราเหมือนคนกวางน้อยไม่มีพิษไม่มีภัยจริงๆแล้วเราค่อนข้างมองเห็นถูกแล้วครับพวกเราไม่มีพิษไม่มีภัย เราเราจะไม่มีพิษไม่มีภัยกับสิ่งที่ไม่สิ่งที่ดีเท่านั้นแต่เราจะมีพิษร้ายแรงมากทั้งเราตัวเล็กๆเราก็จะมีพิษที่คนมีภัยต่อสังคมนะครับเราจะแบบนั้น <laughs> แล้วก็นี่ ผมเสริมผมเสริมนิดนึงว่า จริงๆแล้วเนี่ยความกลัวเนี่ย เราจะเห็นความความจริงๆของรูปธรรมของคนได้ ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมีขีดขั้นของความกลัวเนี่ยมันมีบททดสอบของรูปธรรมได้ชัดเจนเช่นชีวิตของคนกลัวตายนะ ใครบ้างที่ไม่กลัวตาย ผมก็เชื่อว่า มันต้องมีคนกลัวตายแม้กระทั่งผมเองก็เคยกลัวตาย แต่มันก็มีขอบเขตว่าเราไม่กลัวอะไรเราก็มีใช่ไหม แต่บางคนไม่กล้าพูดกับเราได้ว่าเขากลัวอะไรแต่เราก็รู้ว่าเขากลัวอะไรขนาด คุกเขายังไม่กล้าเข้าเลยอ่ะเขาจะกลัวติดคุกเลยก็ตายเขาต้องกลัวแน่นอนเลยครับผมก็มองเห็นว่าอย่างนี้นะครับว่าความตายเราก็เราเห็นความกลัวของชีวิตคนได้ว่าเราวัดกันได้ที่รูปธรรมบ้างแต่สุดท้ายเราก็เข้าใจว่า คนเราก็รักสุขเกลียดทุกข์นะครับพวกเรามาแบบความน้อยจริงๆแล้วเราก็มาทำความดีต่อกันนะครับอะไรที่เราเป็นหน้าที่ของเราเราก็ทำหน้าที่ที่ไม่ดีรู้สึกว่ามันเป็นผิดหน้าที่ของความผิดกฎหมายมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของความที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลเราคนอื่นมันเป็นหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นหน้าที่ที่เราทำแล้วเราเดือดร้อนผู้อื่นก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกเรามาในแบบสงบเรียบง่ายแล้วก็ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นสำคัญที่สุดคือเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วเราก็ไม่ผิดกฎหมายอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องปลอดภัย ชีวิตพวกเราต้องปลอดภัยเพราะว่าผมเคยมีข้อมูลหนึ่งว่าพี่น้องบอกว่า ระวังคนที่จะแต่งตัวเหมือนเราคล้ายเราแต่จะทำพฤติกรรมแตกต่างจากเราคือทำผิดกฎหมายทำสิ่งไม่ดีทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นก็พยายามมองกันนะครับว่าพวกนั้นจะเป็นพี่น้องเราหรือเปล่าก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้โอ๊ยให้ผมนั่งด้วยเพราะผมรู้ว่าผมยาวผมขอยืนแล้วกันขอยืนก็ได้ <laughs> ผมจะกำลังเล่าให้ฟังว่าพอพอเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ยเรารู้ว่าจิตเราเป็นคนยังไงนะ ถ้าเราไม่มีความอยากได้สุขที่ต้องใจร้อนอะไร เรามาครั้งนี้เราไม่ได้มาไล่ แต่เรามาแค่ปกป้องความยุติธรรมเราเห็นตรงนี้เป็นภัยต่อสังคม เราก็เลยดูเหมือนคนมีเป็นพิษนะเป็นภัยแต่จริงๆแล้วถ้าทุกคนเข้าใจเราเราไม่ได้มีพิษมีภัยเรามารักษาความเป็นภัยของสังคมต่างหากเลยที่เราเป็น อ่านี่ดูไปดูมาจะเป็นเหมือนกับปลุกระดมบ้างไม่ใช่นะครับผมก็พูดให้ฟังเฉยๆก็ได้เปลี่ยนสภาวะนะครับว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยเราก็เห็นว่าพี่น้องเนี่ย เหน็ดเหนื่อยมานะ เราก็มาจาก มีผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีบ้านมีรถมีที่อยู่มี มีมีอะไรนะมีทุกอย่างพร้อมสรรพนะ แต่ทุกคนมาเสียสละแบบนี้มากินข้าวง่ายๆมากินข้าวที่คนอื่นเขาอาจจะดูข้าวเราเนี่ยมันน่าไม่น่ากินแล้วก็ไม่น่าไม่อยากกินด้วยซ้ำไปบางคนก็จะบอกว่าโอ้โหมาทั้งกลุ่มกินดีๆหน่อยก็ไม่ได้ กินผักกินแตงกวากินมะเขือ นะโอเค งั้นก็เราก็จะบอกว่าวิถีชีวิตที่แท้จริงของเราเนี่ยไอ้สิ่งที่เราไม่มีไม่ตายเนี่ยเราพยายามดึงไว้นะไม่มีไม่มีแล้วไม่ตายเนี่ยเราไม่ค่อยเก็บหรอกครับเราจะพึ่งตนเองด้วยการกินอยู่ที่เรียบง่ายอะไรที่ไม่มีไม่ตายเนี่ยผมเคยถามนักศึกษา มาอุบลนะ ถามว่าสิ่งที่ไม่มีไม่ตายมันคืออะไรเขาบอกว่าอำนาจกับเงินโอ้โห มันหักหูกับคนอื่นเลยนะว่าบางคนนั้นเขาเอาเป็นเอาตายกับสิ่งที่ไม่มีไม่ตายก็คืออำนาจกับเงินได้เลยนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ตกเป็นแบบนั้นได้จริงๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเรียนรู้สังคมนะว่าชีวิตสังคมคนเราเนี่ยเราจะเห็นชีวิตว่าถ้าทุกคนเนี่ยผมถามเลยว่า คนที่ทำความผิดไม่รู้จริงๆว่าตัวเองผิด ผมก็เชื่อว่าคนปกป้องคนผิดไม่รู้หรอกครับว่าผิด ผมก็เอะใจอยู่ในในเป็นประชาชนคนหนึ่งนะผมอยากถามคำถามผมว่าในใจว่า ผู้นำประเทศเนี่ย ที่คอร์รัปชันเนี่ยประเทศอื่นเขาถึงกับขนาดว่าประหารชีวิตนะ แต่ประเทศเรามีผู้นำบางคนผู้บริหารบางท่านผู้บริหารประเทศบางท่านท่านบอกว่าความผิดนิดเดียว ผมมีความรู้สึกว่านี่ตอบโจทย์ผมเลยว่า นี่เหรอคือความยุติธรรม มันเป็นนิดเดียวจริงๆเหรอว่าผู้บริหารประเทศเนี่ยต้องบริหารประเทศแต่อะไรก็เป็นตัวของของเราเข้ากระเป๋าเราอำนาจก็ของเราเอาอำนาจมาเข้าอะไรก็ของเราหมดเลยอ่ะ แล้วมันเป็นผู้นักการเมืองที่เสียสละมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอถามในใจอยู่ตลอดเวลานะ ก็เลยวันนี้ก็ได้มาเห็นเรียนรู้ความชัดเจนยิ่งขึ้นว่า มันจะมีบททดสอบอะไรให้เราเรียนรู้ได้หลายอย่างว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ถึงเราเห็นจริงๆมันก็เป็นไปตามที่มีบทสอดแทรกนะแต่ทำไมคนเราเนี่ยเอากฎหมายที่มีช่องโหว่ ไม่ยอมทำพัฒนาประเทศให้เจริญมากกว่านี้นะ แต่ไปปกป้องประเทศให้ตัวเองประเทศตัวเองตกต่ำมันก็อยู่ในใจผมอีกแล้วอะไร ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะว่าทำไมไม่หันมาพัฒนาประเทศตัวเองอะเนาะ ถ้าเราเราทำแบบนั้นได้จริงๆแต่เราก็เข้าใจว่าไปตกอยู่อำนาจที่เขาก็เคยทำผิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่เราก็รู้อย่างเดียวว่าเราก็แค่เรียกร้องสิทธิเสรีภาพความยุติธรรมให้มันกระจ่างเท่าที่มันเป็นไปได้สุดท้ายเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่สุดท้ายก็คือว่าถ้าเราไม่ได้เราก็ไม่ได้สูญเสียอะไร
เราก็ไม่ได้หวังผลตรงนั้น
ใช่เราไม่ได้มาไล่รัฐบาลเราไม่ได้มาไล่อะไร
ใช่
เรามาแค่ขอความจริงหรือว่าหลักการวิธีการในการจะตัดสินหรือว่าหลักการวิธีการที่จะคิดอย่างไรแล้วก็มีความชัดเจนความกระจ่างให้เราบ้างบางอย่างเท่านั้นนะครับอันนี้ไม่เอาเสริมนะครับเชิญไม่งั้นเดี๋ยวผมนั่งยาว
ครับผมขอบคุณครับป้อม คือที่จริงแล้วอ่ะป้อมเอานี้ไป นะครับพระครูสมณโพธิรักษ์เนี่ยครับได้ตรัสไว้ว่านะครับ สิ่งที่จะสุดท้ายนะครับสิ่งที่จะชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกก็คือความจริงนะครับก็คือความจริงความบริสุทธิ์นี่แหละสุดท้ายก็จะคือสิ่งที่จะชนะทุกอย่างที่สุดในโลกนะครับดังนั้นทำไมเราจึงมา ทวงถามความจริงมาแสดงความจริงกันนะครับเพื่อให้รู้ว่าความจริงเนี่ยเป็นสัจจะแท้ๆนะความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะแม้ว่าคนพูดจริงจะตาย <laughs> แต่ความจริงสัจจะสิ่งนี้ไม่เคยตายนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดำรงอยู่ในความจริงได้นะครับแม้เขาจะตายแต่ว่านั่นคือเป็นการรักษาสัจจะที่แท้จริงนะครับอย่างกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเป็นกระบวนการขั้นสุดท้ายเลยนะเป็นสถาบันหนึ่งเป็นกระบวนการหนึ่งขั้นสุดท้ายที่ตัดสิน ทุกอย่างแล้วนะเราไม่ได้มาปลักปลำว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยเป็นคนเลวแต่เนี่ยคือการผ่านกระบวนการต่างๆเขาได้รับโทษทุกอย่างหมดแล้วแต่เขาก็ยังไม่ยอมติดคุกนะ อ่าถ้าทำให้ถูกต้องตามกระบวนการทักษิณต้องได้รับโทษนะ ต้องได้รับการติดคุกแต่เขาก็ยังไม่ยอมติดคุกนะนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เราก็มาทวงถามว่าทำไมแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้กระบวนการยุติธรรมก็ต้องล้มเหลวใช่ไหมคนที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมล้มเหลวเนี่ยก็คือคนที่อันตรายที่สุดนั่นแหละคนที่ ไม่ดีที่สุดที่สามารถทำให้ กระบวนการเนี่ยล้มเหลวไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราคนไทยตัวเล็กๆเนี่ยต้องออกมาปกป้องนะครับออกมาทวงถามออกมาทวงคืนนะให้กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยมันดำเนินไปได้อย่างถูกครรลองคลองธรรมนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับและไม่ใช่เฉพาะเราตรงนี้หรอกผมว่าพี่น้องประชาชนทางบ้านอีกมากมายนะครับที่มีข้อกังขามีข้อสงสัยและกำลังดูอยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้วกระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้นะจะดำเนินไปได้อย่างไรนะครับจะดำเนินไปถูกต้องขนาดไหนนะครับซึ่งผมคิดว่า เราทุกคนก็เป็นคนที่มีการศึกษานะคนที่มาทำหน้าที่ดูแลกระบวนการนี้ ทำไมจิตวิญญาณเนี่ยครับเรื่องความรู้สึกเรื่องจิตวิญญาณเรื่องการ หลักของธรรมาภิบาลนะครับหลักของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับการรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับเราก็ควรจะทำให้มันกระจ่างแจ้งชัดเจนนะครับว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะดำรงคงไว้เพื่อให้สถาบันนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติของเราเนี่ยนะครับศาสนาหรือว่าพระมหากษัตริย์นะครับสามสถาบันหลักของเราเนี่ยได้ดำรงอยู่ได้แล้วก็เป็นความมั่นคงของแผ่นดินไทยนะครับ อ่า ตอนมีอะไรไหม
อ่ะผมขอเสริมนิดนึงว่าพอพูดถึงความจริงเนี่ย เราเรารู้สึกว่าเราจะกล่าวกันไม่หมดหรอกนะ เพราะโลกนี้มีผมก็อยากถามว่าบางท่านที่ทำความไม่จริงบางคนและโกหกว่ามันจริงหรือว่ามันเขาไม่รู้เลยครับว่ามันไม่จริง ฮะ แต่ก็ยังยังแถไปได้เหมือนกันนะว่ามันจริงผมก็มีความรู้สึกว่า มันก็มีความจริงอยู่นะก็คือว่ามันมีความไม่จริงอยู่ความโกการโกหกมีในโลกไหมครับเพราะว่าพี่น้องว่าเห็นปะ ทั้งที่มันไม่มีแต่มีจริงแล้วคนโกหกมีจริง เพราะนั้นเราก็เห็นว่าไม่มีเลยว่าน้ำเป็นตัวอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะครับก็คือพออเล็กผมถามอเล็กนิดนึงว่าตอนนี้อเล็กเรียน เอ่อกำลังเรียนปริญญาเอกใช่ไหมครับเรียนมหาลัยอะไรครับเนี่ยแล้วสาขาอะไรช่วยบอกหน่อย
คือผมเรียน
พูดคล่องเกี่ยวกับการเมืองแล้วกัน อ่าเล็กพูดถึงการเมือง
<laughs> ผมเรียนเกี่ยวเรื่องของดุษฎีบัณฑิตนะครับปรัชญาเนี่ย สาขาผู้นำทางสังคม ธุรกิจและการเมืองมหาลัยรังสิตนะครับ ก็มีอาจารย์ สุริยะใสตกศิลานะครับก็เอ่ยนามที่ ปรึกษาของเรา
อาจารย์ไม่ได้เกี่ยวที่นี่นะ
อาจารย์ไม่ได้เกี่ยวที่นี่นะครับ
เขาเป็นที่ปรึกษา
เขาเป็นที่ปรึกษาในการเรียนของผมนะครับ ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็เข้าใจนะครับว่าอาจารย์ก็มี อะไรบางอย่างอยู่อ่าตอนนี้อาจารย์
ตอนนี้พี่น้องครับเราสรุปนะครับเราเรามา ให้เกิดความเป็นคนดีก็คือเราต้องเอากฎระเบียบของรัฐบาลเป็นหลักนะครับไม่ส่งเสียงอะไรเราเราดูทิศทางของอาจารย์นะครับว่าท่านจะ มีแนวทางยังไงกับพวกเราเรา เรามีผู้ตามที่เรา มีเป็นผู้นำที่เราทำเพราะฉะนั้นเราก็จะฟังอาจารย์ว่าจะกำหนดแนวทาง ให้เราอยู่กันแบบ ร่มร่มเย็นไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็คงจะอยู่นานได้ โอเค อ๋อตรงนั้นตรงนั้นก็เป็นการในการสื่อสารที่ท่านเจ้าหน้าที่เขามาทำหน้าที่ท่านบางส่วนเฉยๆเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จงใจชุมชนนะใครมาด่าว่าเราเหมือนหมูเหมือนหมาเราก็ยังดีถ้าเราใช้แรงใช้กรรมไปเราก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคือไม่คิดร้ายกับใครทำในสิ่งที่ดีสิ่งประเสริฐกับชีวิตของเราและผู้อื่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราฟังทิศทางอาจารย์อยู่นะครับเราไปคืนเวทีให้นะครับ
อ่าครับผม